สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่สรุปข่าวประจำวันกันอีกเช่นเคยนะ แล้วผมขอโทษด้วยนะครับที่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำสรุปข่าวประจำวันออกมาเพราะว่าติดธุระ ซึ่งวันนี้เราจะมาอัดแน่นกันพอสมควรนะครับ ก็ติดตามฟังนะช่วยการสนับสนุนคอนเทนต์แบบนี้ด้วยนะครับ ผมตั้งใจทำมากๆจริงๆ ซึ่งวันนี้มีหลายเรื่องราวเช่นเคยครับ ตั้งแต่เรื่องแฟชั่นไปยัง Hall of Fame แล้วเรื่องของ Hall of Fame เนี่ยผมจะเอาไว้ข่าวสุดท้ายนะ แต่ว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆ อยากให้ทุกคนเนี่ยค่อยๆฟังไปจนถึงข่าวสุดท้ายด้วยนะครับ แต่ว่าการนำเสนอข่าวรอบลีกก็ยังมีอีกเช่นเดิมนะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้กันเลยดีกว่าเนาะ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะครับ ก็ช่วยสนับสนุนช่องเราด้วยนะ ด้วยการกด sub กดแชร์ กดไลค์นะครับ โดยเฉพาะการ Subscribe นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดอย่าลืมนะฮะ ช่วยกันกดด้วยเนาะ อยากได้ถึง หมื่น sub เร็วๆมากๆครับ เรามาถึงข่าวเบาๆข่าวแรกกันก่อนครับ นั่นก็คือการที่ Russell Westbrook ได้เดินออกมาโชว์ตัวแล้วแต่งตัวแฟชั่นดีมากๆนะ เฮ้ยมันคือความเท่นะครับ แล้วก็เป็นความเจ๋งอย่างหนึ่งของ Russell Westbrook นะ อย่างที่หลายๆคนรู้ครับ ทางด้านของ Russ แกเนี่ยเป็นเจ้าพ่อแฟชั่นของ NBA อยู่แล้ว ซึ่งการที่แกแต่งตัวแบบนี้ออกมาเนี่ยก็สื่อให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นชายเป็นหญิงหรือว่าเป็น แอล จี บี ที อะไรเราก็สามารถใส่เสื้อต่างๆ ใส่กระโปรงใส่กางเกงหรือว่ารองเท้าอะไรก็ได้นะฮะ เพราะว่าเสื้อผ้ามันไม่ได้กำหนดเพศอยู่แล้วเนาะ ซึ่งรูปนี้ของ Russell Westbrook ตอนแรกผมเห็นก็เฮ้ย สวยเหมือนกันนะ เอาจริงมันแบบมันดูเหมือนเป็นชุดสีขาวแล้วตัดด้วยรองเท้าสีดำอ่ะ แล้วเหมือนแกจะไปย้อมผมสีฟ้าๆอ่อนๆมาด้วยใช่ปะเฮ้ยคือมันเท่มากเว้ยผมผมรู้สึกว่ามันเท่จริงๆ แล้วพอดูกระโปรงอ่ะมันเหมือนอารมณ์เป็นเหมือนบลีชอะถ้าใครเคยอ่านบลีชเทพมรณะ เออผมก็รู้สึกประมาณนั้นนะเฮ้ยซึ่งซึ่งผมคิดว่ามันเท่ดี ผมว่า Russell Westbrook ใส่ก็เท่ดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีทางด้านของ Serge Ibaka ที่ใส่แบบนี้ไป ซึ่งผมก็มองว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้แปลกนะครับ เสื้อผ้าจริงๆไม่ว่าใครหรือเพศไหนก็ใส่ได้เนาะ แล้วก็จริงๆมันที่ไทยมันอาจจะดูร้อนไปสักหน่อยแหละ ถ้าใส่แบบ Russell Westbrook แต่ว่าถ้าใส่ที่อเมริกาก็คงจะดูดีไม่แพ้ใครนะครับ อ่ะก็มาอัปเดตแฟชั่นเบาๆครับ เป็นข่าวแรกเนาะสำหรับ Russell Westbrook ที่ผมคิดว่าเขาเท่มากๆในการใส่ชุดนี้เนาะ มาถึงข่าวคราวของ แอล เอ Lakers สักหน่อยครับ นั่นก็คือทางด้านของจอห์นลูคัสที่ สาม นะ ก็เข้ามาเป็น Assistant Coach ให้กับทางด้านของ แอล เอ Lakers นะครับ คือมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนิดนึง คือจอห์นลูคัสที่ สอง พ่อของเขาเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ได้รับความนับถือว่าให้เป็น Player Development Guru หรือว่าผู้เป็นโค้ชสตาฟอะที่คอยพัฒนาผู้เล่นที่ดีมากๆคนหนึ่งนะ ชื่อเสียงโด่งดังมาก ซึ่งทางด้านของ Lakers เนี่ยก็คิดว่า เฮ้ย ทางด้านจอห์นลูคัสที่ สาม เนี่ยก็น่าจะทำได้เหมือนกัน และน่าจะทำให้ห้อง Locker Room ของทางด้าน แอล เอ Lakers มีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะ มี chemistry ที่ดีขึ้นมากเช่นกัน แต่ว่าถ้าใครจำจอห์นลูคัสที่ สาม ไม่ได้นะ นั่นก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดรูปนี้ให้ดู <laughs> นี่ครับทางด้านที่ lebron james dunk ข้ามหัวไป ผมว่าหลายๆคนน่าจะจำช็อตนี้ได้เนี่ยแหละครับ คนเดียวกัน ซึ่งคนที่ dunk ข้ามหัวก็คือเลบรอนเนาะตอนนี้อยู่กับ แอล เอ Lakers ส่วนคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยคือจอร์ลูคัสที่ สาม แล้วก็ตอนนี้กลายเป็นโค้ชของของ แอล เอ ไปแล้ว แล้วก็อาจจะเป็นโค้ชของเลบรอนด้วยนะครับอ่ะสำหรับเรื่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตให้ฟังกัน ถ้าใครเป็นแฟนเลเกอร์สแล้วเราคิดยังไงกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ เรามาถึงข่าวต่อไปที่ผมรู้สึกว่าแม่งคือข่าวปั่นมากๆนะครับ นั่นก็คือทางด้านเทรยังได้ไปปรากฏตัวที่ Madison Square Garden หรือว่า เอ็ม เอส จี เนี่ยครับ ในรายการ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Friday Night SmackDown นะครับ คือคือมันเป็นเรื่องปั่นอะเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ยนะ มันก็จะมีผู้เล่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าซามิเซนใช่ไหมเออ อันนี้ผมไม่แน่ใจถ้าผิดเนี่ย รบกวนคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เออ ก็เหมือนเขาเป็นคนเรียกเทรยังขึ้นมา ทีนี้เกมก็ดำเนินดำเนินไปเว้ย แต่ว่าตอนที่เทรยังเข้ามาก็คือแฟนนิวยอร์กนิกส์ก็คือ boo ใส่อะคือโห่ใส่บางคนก็แบบ what the fuck เกิดอะไรขึ้นเทรยังมาทำไม ซึ่งเหมือนอารมณ์ทางด้านเทรยังก็รับบท villain อะแบบโอเค โอเค ผมเป็นตัวร้ายแล้วผมก็แบบมามาเยาะเย้ยแล้วแฟนๆ ก็คือคือมันเป็น story เกี่ยวกับทางด้านของเกมมวยปล้ำนะครับเท่าเท่าที่ผมเข้าใจนะ เออแล้วก็สุดท้ายก็เขายังได้รับบทตัวร้ายอยู่ดีเว้ย เพราะว่าเขาไปกดหัวทางด้านของเรย์มิสเตริโอนะ แล้วแล้วก็โดนไล่ออกไปเพราะว่าเขาทำจากนอกสนามนะครับ เท่าที่ผมเข้าใจนะประมาณนี้ ถ้าถ้าใครอยากรับรู้มากกว่านี้ หรือว่าติดตามมากกว่านี้เนี่ยก็สามารถไปดูใน YouTube นะของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ได้นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานพอสมควรนะ เท่าเท่าที่ผมดูแล้วในในใน stadium นี้ของ เอ็ม เอส จี ก็มีคนดูประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนนะที่เข้ามาชม เออ ก็เป็นเรื่องอะไรที่สนุกมากแล้วก็เอามาเอามาพูดคุยกันครับ เอามาพูดคุยกันเนาะ ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งที่น่าจะบันเทิงอยู่ไม่น้อย ถ้าผมรายงานข่าวนี้แล้วมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างเนี่ย ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เป็นแฟนมวยปล้ำเนาะ เออ ประมาณนี้ครับ มาถึงข่าว Lakers อีกหนึ่งข่าวครับ คือเขาเทรดมาร์กาซอลออกไปแล้วนั่นเอง มาร์กาซอลนะครับ second round pick สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็เงินจำนวนบางส่วนเนี่ย จะถูกเทรดไปยัง Grizzly นะ แล้วทางด้าน Grizzly เนี่ย ก็จะส่งทางด้านของสิทธิ์ในการ draft หวางเซลินเข้ามาให้ทางด้านของ แอล เอ Lakers ซึ่งทางด้านหวางเซลินเนี่ย ก็เป็นคนจีนนะครับ ที่ถูก draft เข้ามาในปี สองพันสิบหก แต่ว่าตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย ทางด้านหวางยังไม่ได้ออกจาก ซี บี เอ หรือว่าลีกของจีนเลยนะครับ ก็ยังเล่นอยู่ที่จีนเนี่ยแหละ แล้วในปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ก็เป็น เอ็ม วี พี ของทางด้านลีกจีนด้วย แล้วดูแล้วเนี่ยที่ผมไปเช็คข่าวมาก็คือทางด้านหวังไม่น่าจะกลับมา แอล เอ Lakers เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเล่นอยู่ที่นู่นเป็น star แล้วก็ได้เงินเยอะมากๆด้วย ทีนี้มาดูสถานการณ์ของพี่มาร์กกันหน่อยก็หลังจากที่ไปกริซลี่ก็มีข่าวครับว่าน่าจะเป็น buy out ไม่ก็ waive หรือว่าการปล่อยตัวอะไรต่างๆเนี่ยต้องรอดูกันอีกทีนะ แล้วทางด้านมาร์กาซอลเนี่ยสุดท้ายก็จะกลับไปอยู่กับสเปนเนาะกลับไปอยู่ที่สเปนไปใช้ชีวิตกับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาถึงข่าวของ Timberwolves สักหน่อยครับ ที่สุดท้ายก็ต่อสัญญากับทางด้าน Jared Vanderbilt แล้วก็ Jordan McLaughlin ได้แล้วนะครับ ซึ่งทั้งสองคนนี้ได้สัญญา สาม ปีด้วยกันครับ มาดูทางด้านของ Jared Vanderbilt ก่อนครับ เขาได้สัญญา สาม ปี สิบสามจุดแปด ล้านเหรียญนะครับ เออ ถือว่าโอเคเหมือนกัน เพราะว่าทางด้าน Vanderbilt เนี่ยสูง หกฟุตเก้า ใช่ไหมแล้วก็ในปีที่แล้วเนี่ยแกก็มีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่ดีและไม่ได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยๆ แล้วก็ได้ประสิทธิภาพใน bench เข้ามาด้วย ทีนี้เนี่ย เรื่องอีกเรื่องคือการที่ Minnesota Timberwolves จะไม่เสีย Luxury Tax ด้วยนะครับ ในการเซ็นสัญญากับ Jared Vanderbilt เนาะเพราะว่ามันพอดีเลยไม่เกินงบเอาประมาณนี้ดีกว่า ซึ่งถ้าถามว่า Vanderbilt มีดีอะไรนะครับ ก็ค่าเฉลี่ยของแกอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่ แต้ม แล้วก็ ห้าจุดแปด rebound ต่อเกมเนาะแล้วแกเนี่ยเป็นคนที่เล่นหนักนะครับ ในเรื่องการ defense แล้วก็เรื่อง rebound ด้วย ซึ่งเนี่ยแหละน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยทางด้านวงในของ Timberwolves ได้อย่างดี ส่วนอีกคนนึงคือทางด้านของจอร์แดนแมคลาฟรินนะครับ ที่เซ็นสัญญา สาม ปีเหมือนกันด้วยสัญญานะครับ มูลค่า หกจุดห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เขาก็จะเป็น point guard คนที่ สาม ต่อจากทางด้าน D'Angelo Russell แล้วก็ทางด้านของ Patrick Beverley นั่นเองนะ ก็ถือว่าเสริม depth เข้าไป จริงๆ ในปีที่แล้วเนี่ยทางด้านจอร์แดนแมคลาฟรินก็เล่นไปถึงประมาณ ห้าสิบเอ็ด เกมนะครับ เพราะว่าทางด้าน Russell เนี่ยหรือว่า D'Angelo Russell เนี่ยนะครับได้รับอาการบาดเจ็บไป ค่าเฉลี่ยในการเล่นของแกก็อยู่ที่ประมาณ ห้า แต้ม สามจุดแปด assist แล้วก็ยิง สาม แต้มเนี่ยประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ ข่าวถัดมานะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันคือ การที่ทางด้าน NBA ครับอาจจะมีการทำโปรเจกต์ Field of Dreams ขึ้นมานะ ถามว่า Field of Dreams นี่คืออะไรเท่าที่ผมหาข้อมูลมามันก็คือการเล่นนอกสนามของตัวเองครับอ่ะถ้าใครนึกไม่ออกก็ถ้าใครเคยดู kevin durant หกสิบ แต้มบ้างหรือ หกสิบสอง แต้มที่ Rucker Park หรือว่า แบบ Venice Beach อะไรอย่างเงี้ยที่แข่งกัน outdoor เฮ้ย เป็นเรื่องที่น่าสนุกมาก ๆ ครับ ถ้าสมมุติแบบว่า Rucker Park ใช่ไหมก็มีทางด้าน Knicks แล้วก็ Nets มาเจอกัน หรือว่า แอล เอ Clipper กับ แอล เอ Lakers มาเจอกันที่ Venice Beach ซึ่งเป็นสนาม outdoor ที่คนสามารถดูได้มันมันน่าจะสุดยอดมาก ๆ ซึ่งจริง ๆ โมเดลนี้ถูกใช้โดยเบสบอลมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วมันได้ประสบผลความสำเร็จมากมายจริงๆ ทีนี้ทางด้านของ Evan Walsh ครับเขาเป็นรองประธานเรื่อง strategy แล้วก็ analytics นะครับเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะมันก็อาจจะสามารถเกิดขึ้นได้แหละ แต่ว่ามันมีประเด็นหลาย ๆ อย่างทั้งสภาพภูมิอากาศเอ่ยสนามเอ่ยจะได้มาตรฐานไหมความปลอดภัยของนักกีฬาด้วย หรือว่าความเปลี่ยนแปลงทางเรื่องของพื้นสนามต่างๆ โอ้มันมีหลายอย่างครับที่ที่ไม่สามารถควบคุมได้ขนาดนั้นเนาะแต่ว่าก็ก็ยังมีการคุยกันอยู่ครับ ยังมีการคุยกันอยู่ว่าเราจะทำโปรเจกต์ Field of Dream เนี้ยดีหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามีเนี่ยก็ตั๋วน่าจะแพงพอสมควร เพราะว่าปีปีหนึ่งเนี่ยนน่าจะมีเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้น แล้วก็ต้องการดีลกับทีวีอีก เพราะว่าถ้ามันเป็น Field of Dream จริงๆเนี่ยการถ่ายทอดสดทางทีวีก็น่าจะเยอะ มากๆครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นการเซ็นสัญญาทางทีวีของฝั่งสหรัฐไปแล้วด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็ต้องรอดูครับยังมีอีกอีกอีกหลายหัวข้อเลยนะในในเรื่องพวกนี้ครับ ให้ได้ติดตามกันว่าเฮ้ยมันจะมีจริงหรือเปล่า ถ้าใครอยากรับชมนะครับ เรื่องพวกที่แบบมันเป็น feeling ของ outdoor park ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ย ลองไป search ดูก็ได้นะครับ เค ดี Rucker Park หรือว่า Jeremy Lin Kyrie Irving อะไรพวกนี้มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นครับ ซึ่งมันน่าจะเป็นอะไรที่มันบ้ามากๆอ่ะ มันจะ feeling ของการเชียร์คือแบบสุดยอดคนเกาะ คนเกาะแบบว่าขอบสนามดูคนนั่งดูใกล้ชิด โอ้โห หน้ามันครับ หน้ามันผมก็เชียร์นะ ผมก็เชียร์อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโปรเจกต์นี้ แต่ว่าก็ต้องรอดูในอนาคตครับ ถ้ามีอะไรที่มันอัปเดตเนี่ย เดี๋ยวผมจะรีบรายงานให้ทุกคนฟังเลย แล้วก็มาอีกข่าว สอง ข่าวครับ ที่เกี่ยวกับทางด้านของ Toronto Raptors นะ อย่างแรกครับคือ Masai Ujiri นะครับ บอกว่าทางด้าน Raptor เนี่ยไม่ใช่ทีมเพื่อตอนนี้นะ หรือเอาง่ายๆถ้าแปลเป็นไทยก็คือ ตอนนี้ทางทางด้านทีมเนี่ยกำลังสร้างทีมเพื่ออนาคตอยู่ดีนะครับ ถ้าใครงงว่า Masai Ujiri เนี่ยเป็นใครเขาก็คือเจ้าของทีมของ Toronto Raptors เนี่ยนะครับเขาก็ได้ออกมาบอกเองเลยว่า เฮ้ย ตอนนี้อย่าเพิ่งหวังกับชัยชนะมากขนาดนั้นนะ ตอนนี้ทีมเรากำลังเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ จากการที่เสียทางด้านของ Kyle Lowry Serge Ibaka Danny Green หรือว่านอร์แมนพาวออกไปเนี่ย เราก็ยังมีผู้เล่นที่เป็น core หลักของวัยรุ่น อย่างทางด้าน โอ จี อนูโนบี Pascal Siakam หรือว่า Fred VanVleet ใช่ไหม แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่าทางทีมของเราเนี่ยกำลังมีผู้เล่นคนใหม่ๆเข้ามา อย่างเช่นวัยรุ่นแบบ Scottie Barnes Malachi Flynn หรือว่า Dalano Banton นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะยากหรือว่าอาจจะขมขื่นสักหน่อยนะ ที่จะต้องดูทีมที่กำลังค่อยพัฒนาไปเรื่อย แต่ว่าก็มีเรื่องให้น่าติดตามหรือว่าเรื่องที่ให้น่าตื่นเต้นครับ ว่าเด็กๆพวกนี้เขาจะโชว์ฟอร์มได้ดีแค่ไหนนะ เออมันก็เหมือนอารมณ์ง่ายๆครับว่ามาไซอุจิรีก็วอนขอทางด้านแฟน Raptor บอกว่าเฮ้ยใจเย็นๆกันหน่อยนะ ผู้คนเหล่านี้แหละกำลังจะพาทีมเราไปสู่อีกจุดสุดยอดจุดสุดยอดหนึ่งก็คือการได้แชมป์ครับ แต่ว่าอาจจะต้องอาศัยเวลาแล้วก็อาศัยการพัฒนาทีมมากขึ้นกว่านี้หน่อย และถึงแม้ว่าดูอาจจะเป็นข่าวร้ายนะครับสำหรับข่าวแรกของ Raptor เนี่ย แต่ว่าข่าวดีอันที่สองสำหรับ Raptor ก็คือการที่ทางด้านของ NBA ครับได้ยอมรับแล้วว่าเฮ้ยทางด้านของ Toronto Raptor สามารถใช้สนามของตัวเองในการแข่งขัน Basketball ได้แล้วนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าน่าจะสามารถเข้ารับชมได้เต็มจำนวนนะ อ่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ ก็มีเรื่องร้ายสำหรับเรื่องดีบ้างสำหรับข่าวสองข่าวนี้สำหรับแฟนๆ Raptor ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะไปได้ไกลอีกสักแค่ไหนเนาะสำหรับการทำทีมของมาไซอูจิรีนะครับ ซึ่งผมคิดว่าไม่เกิน ห้า ปีหรอกทางด้าน Raptor น่าจะกลับเข้ามาสู่ Playoff Contender ดีๆ แล้วก็อาจจะขึ้นถึงคว้าแชมป์ได้เลยก็ได้นะ ต้องต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะครับ แล้วก็มาถึงรางวัลประกาศครับ ของทางด้าน Basketball Hall of Fame Class of สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมา recap ให้ฟังนะ คนที่เป็น headline หรือว่าหัวใหญ่ ๆ เลยเนี่ย ที่เรารู้จักกันก็นำมาด้วย สี่ คนครับ ทางด้าน Chris Bosh Paul Pierce Ben Wallace แล้วก็ Chris Webber ครับ ทีนี้ก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่เป็นผู้เล่นก็คือทางด้านของ Toni Kukoc ครับ ส่วนทางด้านโค้ชเนี่ยก็มีทางด้านของ Rick Adelman ฮะ Jay Wright แล้วก็ Bill Russell ซึ่ง Bill Russell เนี่ยเคยเข้า Hall of Fame มาแล้วครับ ในฐานะของผู้เล่นเนาะแต่ว่าในคราวนี้แกมาในฐานะของโค้ชครับ ส่วนทางด้านของ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ นะก็มีทางด้านของ Lauren Jackson แล้วก็ Yolanda Griffith นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเนื้อหาของแต่ละคนที่ขึ้นไปพูดกันบ้างนะครับ ผมอาจจะสรุปสรุปมาให้นะครับ ซึ่งคนแรกเนี่ยคือทางด้านของ Chris Webber ครับ ก็เป็นตำนานคนหนึ่งของ Sacramento King แล้วก็ถ้าใครแก่สักหน่อยเนี่ย ซึ่งผมก็ไม่ทันจริงๆนะ ตอนที่เขาเล่นอยู่ใน เอ็น ซี เอ เอ ครับ Michigan Fab Five ผมว่าใครที่อายุเกิน สามสิบ เนี่ยน่าน่าน่าจะรู้จักกันดีอ่ะ <laughs> น่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับ ซึ่งทางด้านของ Chris Webber ก็ได้พูดถึงหลาย ๆ อย่างครับ ขอบคุณทางด้านพ่อแม่ของเขานะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดรวมถึงอีกอันนึงที่ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็คือ Chris Webber เนี่ยได้ขอบคุณทางด้านไอเซโทมัสครับตำนานของ Detroit Pistons ที่คอยช่วยเหลือเขาต่างๆ นานานะ ในตอนที่เขายังเด็กจนกลายมาเป็นผู้เล่น NBA ได้ ซึ่งเรื่องนี้ถ้าถ้าผมได้ไปเจอบทความดีๆเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะมาทำเป็นคลิปแยกให้ฟังนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือทางด้านของ Chris Webber เนี่ย เออ ผมลืมชื่อเฉยเลย <laughs> คิดตั้งนาน ทางด้านของ Chris Webber นะครับ ก็ได้ขอบคุณนะ ทางด้านชอนซีบิลว่าริปแฮมิลตัน แล้วก็ทางด้านของโจดูสมานะครับ ที่เคยเล่นด้วยกันนะครับ ที่พีสตันเนาะ แล้วก็เขามีเวลาช่วงดีๆ กับทางด้านทีมด้วย เพราะว่าดีทรอยต์เนี่ยก็คือเมืองเกิดของทางด้าน Chris Webber เนี่ยแหละ เขาบอกว่า "It was an honor to be able to play in my city with you guys" นะ หรือว่ามันเป็นเกียรติมาก ๆ จริง ๆ ครับ ที่ที่ได้เล่นกับพวกคุณในเมืองของผม เชื่อคือคือคำพูดของของการที่ไปขึ้นเวที Hall of Fame อ่ะผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่จริงใจแล้วมันก็เท่มาก ๆ เลยนะฮะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวกับความน่ารักแล้วก็ความศรัทธาในพระเจ้าของชนะ Chris Webber นะ เขาบอกว่าสำหรับแฟนๆ Sacramento ที่ดีที่สุดในโลกนะ เออเขาเปรียบอย่างนี้เลย เขาบอกว่าถึงแม้ว่าคุณจะเดินทางโดยที่ยังไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย แต่ก็อยากให้เชื่อในตัวพระเจ้านะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็คืออีกคนหนึ่งที่เชื่อในพระเจ้าเหมือนกัน แล้วทางด้านพระเจ้าเนี่ยแหละก็จะมอบทางสว่างหรือว่าทางดีๆ ให้กับคุณเอง อันนี้ก็ถือว่าเป็นการอวยพรนะครับให้กับแฟนๆเมือง Sacramento ที่เขาได้เฉิดฉายใน NBA มานะครับ เป็นเรื่องอะไรที่น่ารักมากๆ แล้วสำหรับทางด้านของโทนี่คูโคชนะครับก็ได้กล่าวอะไรบางอย่างถึงทางด้าน เอ็ม เจ แล้วก็สกอตตี้พิพเพนด้วยนะครับ เป็นอะไรที่ตลกมากๆ คือเขาบอกว่าผมต้องขอบคุณ gentleman สองคนนะครับที่แล้วเขาก็เว้นวรรคไปสักพักหนึ่งละแล้วเขาก็บอกว่าที่เตะตูดผมเนี่ยในโอลิมปิกที่บาร์เซโลนาครับอ่าหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้เนาะตอนนั้นทางด้านคูโคชก็ได้เจอกับทางด้านทีมของ ยู เอส เอ นะครับในโอลิมปิกนะแล้วจอร์แดนกับพิพเพนก็เล่นแกสเละเลยนะครับเป็นอะไรที่มันมากๆ ทีนี้ทางด้านของคูโคชก็บอกว่าแต่ก็ต้องขอบคุณจริงๆครับที่ทำให้เขาได้รู้แล้วก็ทำให้เขาได้พัฒนาตัวเองขึ้นมาครับเพราะว่าเขาได้รู้แล้วแหละว่าความห่างชั้นหรือว่าความสุดยอดของ เอ็ม เจ แล้วก็ Scottie Pippen เนี่ยคือแค่ไหนนะแล้วเขาก็ยังได้กล่าวอีกครับทางด้านของคูโคชเนี่ยได้ย้ำนะครับบอกว่ามันคือเป็นอะไรที่เป็นเกียรติมากๆในการที่ผู้เล่น international หรือว่าผู้เล่นจากประเทศอื่นเนี่ยได้มาเล่นใน NBA นะแล้วก็หลายๆคนให้การยอมรับเขาเขาขอขอบคุณในเรื่องตรงนี้มากๆด้วย สำหรับคนต่อมาอย่าง Ben Wallace นะครับ Defensive Player of the Year ถึง สี่ สมัยนะครับก็เป็นอะไรที่แกพูดจากใจนะพูดจาก deep down ซึ่งส่วนใหญ่มันมันก็จะไม่ได้อยู่ในลีกสักเท่าไหร่นะครับพูดเกี่ยวกับชีวิตของแกซะมากกว่าซึ่งทางด้านเบนนะครับก็ได้พูดเกี่ยวกับว่ามีช็อตช็อตหนึ่งนะครับพูดว่าเฮ้ยผมตัวเล็กเกินไปผมไม่สามารถเล่นได้แบบที่โค้ชอยากให้ผมเล่นคุณไม่สามารถแข่งกับใครในสนามได้แต่ว่าเบนครับบอกว่าให้ผมลองลงไปได้เล่นเถอะแล้วคุณจะรู้ว่าผมทำได้จริงๆแล้วผมจะโชว์ให้คุณดูอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง speech เท่ๆนะครับของเบนวอลเลสเนาะ และคนถัดมาก็คือ Paul Pierce นั่นเองครับ ส่วนใหญ่ของ Paul Pierce คือการเล่นตลกให้ฟังหรือเปล่าไม่รู้นะ คือพอพอผมไปฟังเนี่ยคือตลกมากๆนะ เขาก็ขอบคุณตั้งแต่แม่พี่ชายนะครับ รวมถึงเพื่อนสนิทหรือว่าโค้ชคนต่างๆนะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่อง Paul Pierce มากกว่านี้ก็ไปติดตามผมในคลิปได้นะ ผมทำคลิปแยกเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ตลกมาก แล้วมันมีช็อตหนึ่งที่ Pierce ได้ได้บอกว่าเฮ้ยแม่ครับผมขอโทษจริงๆนะที่ตอนอายุเจ็ดขวบผมได้เผาบ้านไปตอนนั้นผมไม่รู้ว่าผมขอโทษไปหรือยังแล้วก็เขาไม่ได้ตั้งใจนะครับซึ่ง Pierce ก็บอกว่าแต่ไม่เป็นไรครับตอนนี้เขามีเงินซื้อใหม่ให้แม่แล้วนะรวมถึงมันมีอีกช็อตช็อตหนึ่งที่ตลกมากๆคือขอบคุณครับขอบคุณทั้งเก้าทีมที่ไม่ได้เลือกผมใน NBA Draft เพราะว่ามันคือการเติมเชื้อไฟอย่างดีให้กับผมมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณเซลติกด้วยขอบคุณแดนนี่เอนจ์ด้วยนะครับแล้วทีนี้เรื่องที่มันมันตลกมากกว่านั้นเนี่ยคือการที่แกบอกว่าเฮ้ยเอาจริงนะถึงตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมมาอยู่อันดับสิบได้ยังไงผมทั้งยิงแม่นนะผมทั้งเลี้ยงได้นู่นนี่นะแต่ว่าทุกอย่างมันก็มีเหตุผลของมันครับแล้วคนคนแบบว่าคนดูก็ยืนปรบมือให้ใช่ปะทีนี้มาอีกช็อตหนึ่งคือตอนนั้นเนี่ยก็ต้องขอบคุณแดนนี่เอนจ์เหมือนกันแต่ผมกลัวมากเลยเพราะว่าตอนที่ผมอยู่ที่เซลติกเนี่ยแดนนี่เอนจ์แม่ง trade ทุกคนออกไปหมดเลยแล้ว Paul Pierce ก็แบบว่าเชี่ยแล้วแล้วกูเนี่ยจะโดนบ้างไหมวะ <laughs> คือมันเป็นมันเป็น speech ที่สนุกแล้วก็ตลกแบบตลกมากๆจริงๆ รวมถึงก็ยังมีการเล่า story เกี่ยวกับ เค จี นะครับ ที่ตอนเด็กๆเขายังไม่มีเงินกันครับ เราต้องการจะไปเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะก็แอบขึ้นหลังกระบะรถนะ แล้วก็ไม่จ่ายเงิน แล้วเขาบอกว่านายก็จำได้ใช่ไหม เค จี ว่าตอนนั้นอ่ะเรายังไม่มีเงินเลย นั่นแหละฮะ มันคือ speech ที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นการผ่อนคลายความเครียดของของ Class of สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ Class of สองพันยี่สิบเอ็ด มากๆนะสำหรับ Paul Pierce นะครับ ส่วนทางด้าน Chris Bosh ครับ คนสุดท้ายที่ผมจะเล่าในคลิปนี้นะ แกก็ได้พูดถึงเรื่องต่างๆในชีวิตนะ ที่แกได้รับอาการที่เกี่ยวกับลิ่มเลือดใช่ไหม แล้วก็แบบหมอบอกว่าคุณจะ retire ตอนอายุ สามสิบเอ็ด หรือว่าคุณจะเลือกที่จะลงไปเล่นในสนามแล้วมีความเสี่ยงอยู่ตลอดทุกวินาทีนะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ยากลำบากต่างๆ ที่ทางด้านของ Chris Bosh เนี่ยได้พูดออกมานะครับ รวมถึงพูดถึง Kobe Bryant ด้วยครับว่า ทางด้านของ Chris Bosh ได้เรียนรู้จากโคบี้หลายอย่างครับ แล้วก็พูดประโยคนึงขึ้นมาว่าตำนานเนี่ยไม่ได้ถูกเรียกขึ้นมาเพราะว่าความสำเร็จนะครับ แต่ว่าตำนานเนี่ยคือคนที่เวลาเราล้มแล้วเราสามารถลุกกลับขึ้นมาได้ เนี่ยแหละครับถึงจะเรียกว่าตำนาน โอ้โห คือ Chris Bosh เนี่ยพอพอต่างจาก Paul Pierce ที่เป็นตลกใช่ไหม Chris Bosh ก็ไม่ได้เครียดนะ แต่ว่าพูดถึงอะไรที่มันกินใจมากๆหลายๆอย่างนะครับ แล้วมันก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากมากจริงๆเนาะที่หลายๆคนตามข่าวเขามาว่าเขาพยายามฝึกซ้อม เขาพยายามทำทุกอย่างที่จะกลับมาเล่นใน NBA ให้ได้นะครับอืมก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ Chris Bosh มากๆจริงๆ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าประทับใจคือตอนนั้นเนี่ยทางด้านบอชยังไม่ได้มาไมอามี่ฮีทครับ แต่ว่าทางด้านแพทไรลี่เนี่ยก็ไปเจอบอชนะ แล้วก็บอกว่า เฮ้ยบอชอ่ะ แล้วก็ยื่นแหวนฮะ ยื่นแหวนแชมป์ให้ น่าน่าจะปี สองพันหกหรืออะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจครับ แล้วแพทไรลี่ก็บอกว่า อ่ะ เอาไปก่อน แล้วคุณค่อยคืนผมในวันที่คุณสามารถคว้าแชมป์กับไมอามี่ฮีทได้ ซึ่งบอชก็สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง สอง ครั้งนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าตอนนั้นทางด้านบอชยังไม่ได้เป็นผู้เล่นไมอามี่เลยด้วยซ้ำครับ ทีนี้พอใน Hall of Fame Speech เนี่ย Chris Bosh ก็บอกว่ามันก็คงมันคงถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่ผมจะคืนให้เจ้าของสักที แล้วเขาก็ ยกแหวนมาแล้วก็หยิบไปให้แพทไรลี่คือเท่มาก คือ Chris Bosh เป็นคนที่เท่มากๆนะ แล้วก็เป็นคนที่มีอารมณ์ขัน แล้วเวลาที่เขาพูด speech เนี่ย แกดูแบบออร่ามากๆครับ อยากให้อยากให้หลายๆ คนลองไปดูนะ หลายๆ คนลองไปดูนะครับ Hall of Fame Speech ของหลายๆ คนโทนี่ทางด้านของคริสทางด้านของพอลหรือว่าของเบนต่างๆนะครับ เป็นเป็นอะไรที่พอฟังแล้วเรารู้สึกว่ามันรู้สึกดีจริงๆ มันได้รับรู้เรื่องราวต่างๆ ของผู้เล่น NBA ที่บางทีตอนที่เขาเป็นผู้เล่นเนี่ยเขาก็ไม่เคยได้พูดมันออกมานะครับ แล้วทั้งหมดสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าผมมีอะไรผิดพลาดการแปลแบบผิดเพี้ยนไปเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็สามารถติชมกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่าผ่านทางด้านคอมเมนต์ก็ได้ และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีฮะ